มวยลาวได้ทำการจัดการแข่งขันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนในทุกวันนี้มวยลาวถูกพัฒนาให้มีมาตรฐานใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้นเพื่อเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศและระดับโลกในอนาคตข้างหน้าออมวยลาวไฟเกิดขึ้นปีทำอิกก็คือปีที่แล้วก็เพื่อให้อ่ามวยลาวต่อยอดไปซิงแซมโลกส่วนกระแสการตอบรับคือว่าเกินคาด ได้รับการหัวมือที่ดีจากเพื่อนบ้านที่มาแนะนำในเรื่องของเทคนิควิธีการจัดอยากให้วงการมวยล้าวนี่เป็นที่ยอมรับในทั่วโลกคือการว่าความเป็นล้าวมวยล้าวก็เป็นอีกวิธีนึงวิธีวิตนึงในภาพเพื่อนนี่ที่ว่ามันโดดแตกต่างกับมวยเพื่อนบ้านซึ่งว่ามันมามาจากกกเข้าเดี่ยวหรืออันเดียวกันอะไรก็คือมวยล้าวทีที่เขาเว่านะ ความภาคภูมิใจของสอปปลาวคือการเกิดการแข่งขันที่เป็นสุดยอดการแข่งขันมวยลาวเพื่อก้าวไปสู่ระดับประเทศคือลาวไฟขอเสียงต้มมือด,ดังให้กับนักกีฬาจากประเทศลาวสินใสน้อยคนใจสี่ครั้งครั้งแรกที่ขึ้นโชกลาวไฟผมซื้อดีแกลายพิ่นสีมาจัดลาวไฟครั้งแรกของประเทศลาวเรียยี่าอยากได้ใส่สนะมเลยตั้งใจซ้อมเลย สิดเราต้องแพ้โอได้เนาะต้องเจียวไสยศนะให้ได้ต้องึดหดเต็มที่เลยที่สุดให้มันสุดใจเขาเลยชินไซน้อยโดนาเห็นสองวางแล้วชินไซน้อยกับปอบาดบวกกันบวกกันแล้วเอาไปดีกว่ากันแล้วบวกกันแล้วชินไซน้อยเข้าคว้าไปสำหรับการแข่งขันสุดยอดมวยลาวไฟครั้งนี้ ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่3โดยเป็นการแข่งขันระหว่างนักมวยลาวและนักมวยญี่ปุ่นสวัสดีครับผมชื่อยูสุเกะนะครับผมอายุ18ปีตี่ตอยรุ่น57-58กิโลครับอันเตมีในการก่อนประมาณ20วันนะครับก็ซ้อมหนักหนักครับ วิ่งเวลาประมาณ20กิโลเชา้าเย็นเชา้าเย็นนะครับแล้วก็มีเตะกระสอบม,มัางเตะเป้ามัางเอาปัมปัม1ชั่วโมงอะไรอันนี้ผ่านมาก็ผมต่อยชินช้ำที่เาลาไฟนะครับ57กิโลผมก็ได้ชนะมาได้ช้ำเรล่าไฟนเน,ไน,นีย่ย เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็น้องๆที่มาซ้อมมวยช่วงมวยเดยนะครับหลักๆมวยเราไฟที่เขาจัดแมนให้เคียงคู่กับเรื่องของบุญเทศกาลของประจำชาติลาวเขาได้เฮ็ดสิ่งดีๆเพื่อชาติได้จัดกีฬาระดับที่มวลชนยอมรับแล้วแผนที่เขาวางไว้ว่าในเรื่องของของต่อไปวงการกีฬาลาวหรือสิ่งที่เขาจะคิด เพื่อให้มวยลาวก้าสู่มวยโลกหรือสามารถแข่งขันได้นอันนั้นภูมิใจหลายกว่าการแข่งขันครั้งนี้จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชนลาวได้มากแค่ไหนรอพิสูจน์ด้วยสายตาของคุณกับการแข่งขันสุดยอดมวยลาวไฟท์ในอาเซียนสปอร์ตครับ Okay.